วันนี้ผมขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาดูแลทรัพยากรทางธรรมชาติกันนะครับใกล้ตัวที่สุดนั่นก็คือป่าไม้นะครับถ้าใครได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติก็ฝากรบกวนเก็บขยะกลับบ้านด้วยนะครับหรือถ้าใครอยู่ในพื้นที่ก็เน้นย้ำเรื่องของการงดเผาป่านะครับเพราะว่าป่าคือบ้านของสัตว์ป่าทุกชีวิตที่อยู่ในนั้นถ้าบ้านถูกเผาทำลายแล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ ง่ายๆเลยนะครับงดเว้นการเผาป่าถือว่าเป็นสิ่งแรกที่เราสามารถช่วยเหลือกันได้ มลภาวะที่มันเกิดขึ้นจากการเผาป่าแน่นอนนะครับคนในเมืองก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยนั่นก็คือ PM 2.5 เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะครับงดเผาป่าเพื่อสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตครับ